โอเคค่ะสาวๆเดี๋ยววันนี้นะคะป้าขวัญก็จะถือโอกาสนะคะมาอัปเดตนะคะ skincare ให้ดู ให้ได้ดูกันไปเลยดีกว่านะว่าช่วงนี้นะคะป้าขวัญใช้อะไรบ้างนะคะในการดูแลหนังหน้านะคะในวัยใกล้เลข4แบบนี้นะคะเวสันอะไร เราจะมาเริ่มตัวแรกกันก่อนเลยนะคะกับเจ้าตัวนี้ค่ะ ทาดา เห็นไหมนะคะ La Mer นั่นเองนะคะ The Treatment Lotion นะคะก็เป็นโลชั่นที่เป็นการแบบว่าเตรียม สำหรับการลง skincare ขั้นตอนอื่นๆนะน้ำตบนั่นแหละเอาง่ายๆนะคะซึ่งน้ำตบตัวนี้เนี่ยป้าขวัญเพิ่งได้ลองใช้และชื่นชอบมากๆนะคะเพราะว่า ด้วยความที่ทางเรานะเป็นคนที่ผิวแห้งถึงแห้งมากนะคะ แน่นอนว่ามันก็ต้องนะคะช่วยในเรื่องของการเติมความชุ่มชื่นได้ดีมากๆจริงๆคือปกติเนี่ยป้าขวัญจะใช้พวกClé de Peau นะคะหรือว่า Dior อันเล็กๆที่ป้าขวัญใช้อะนะ ซึ่งอันนั้นก็ดีนะคะเติมความชุ่มชื่นได้ดีแต่ La Mer ตัวนี้มันได้ดีกว่านะคะ ปลอบประโลมผิวได้ดีแล้วก็เติมความชุ่มชื่นได้ดีคือ เคยใช้ skincare ตัวอื่นนะคะแล้วก็ใช้น้ำตบตัวอื่นนะ พอใช้ตัวเนี้ยคือรู้สึกเลยว่าตื่นเช้าขึ้นมาเนี่ยมันมีแบบ healthy glow ดูหน้าเงาเงาดูหน้าใสๆประมาณเนี้ย ก็เลยชื่นชอบมากๆนะคะสมแล้วนะคะที่หลายๆคนนะคะก็ยกให้น้องคนนี้นะคะเขาเป็นหนึ่งใน favorite ของใครหลายๆคนสำหรับน้ำตบจาก La Mer ค่ะตัวต่อมานะคะสำหรับสาวผิวแห้งที่จะขาดเป็นไม่ได้เลยก็คงจะหนีไม่พ้นนะคะ oil นะคะ facial oil หรือว่า oil ที่ต่างชาติเขาเรียกกันนะคะก็จะเป็น La Mer The Renewal Oil นะคะก็ใช้หมดไปแล้วครึ่งนึงคือมันดีมากคือมันไม่มันนะคะถ้าใครเคยใช้ facial oil ที่ ดีๆหน่อยอ่ะมันจะไม่มันหน้าเท่าไหร่นะคะอันนี้คือแบบดีมากจริงๆต้องเขย่าน้องเขาก่อนนะคะเพราะว่าเขาแบ่งชั้นน้ำมันกับน้ำด้วยกัน ขวัญก็จะหยดไปนะคะ ไม่รู้กี่หยดอ่ะ นิดหน่อยปั๊มนะคะประมาณนี้แล้วก็วอร์มเช่นเดิมค่ะลงไปทั่วหน้าเลยค่ะ ตัวต่อไปที่ขวัญจะลงนะคะก็เป็นวิตามินซีที่ค่อนข้างที่จะเลื่องชื่อมากๆนะของ Kiehl นะคะน้องคนนี้นั่นเองนะคะ น้องคนนี้เนี่ยเขามีวิตามินซีถึง 12.5% คือถือว่ามาให้แบบเยอะมากๆนะคะ แล้วก็บวกด้วย hyaluronic acid ด้วยนะคะ เป็นตัวดังมากๆของ Kiehl นะคะ เนื้อเขาก็จะเป็นสีส้มๆ นวลๆนะคะป้าขวัญเนี่ย รู้สึกว่ามันจะมีความอุ่นๆนิดนึง แต่ป้าขวัญจะมักจะแบบเอามา warm ก่อนแล้วก็ค่อย ประคบเขา เนื้อเขามันจะแบบป้าขวัญบอกไม่ถูกมันจะดูเคลือบๆมันจะดูแบบมันดูดีๆมันดูนุ่มๆมันดูเนื้อฟูๆนะคะสำหรับตัว นี้นะคะ จากนั้นนะคะตัวนี้ที่เขาออกมาใหม่เป็นตัววิตามินซีที่ใช้ทาใต้ตาบำรุงใต้ตานั่นเองนะคะ น้องเขามาในขวดนะคะตะมุตะมิน่ารัก 15 ml ค่ะ สีเขาก็จะมีความเข้มนะกว่าวิตามินซีที่ทาหน้าเล็กน้อยนะคะ เนื้อเนี่ยมีความ เกลี่ยนะคะ ค่อนข้างที่จะไม่ได้ง่ายมาก ไม่ได้เมลไม่ได้เหลวมากนะคะ ก็แตะลงไปใต้ตานะคะ จะใช้มือต่อก็ได้แต่ป้าขวัญด้วยความที่เรามีทาง applicator นะคะ ตัวนี้ป้าขวัญจะใช้ applicator ของมัน ไม่ใช่ของมันของ La Mer นะคะ เพราะมันมีความเย็นเพิ่มนะคะในเรื่องของ การไหลเวียนนะคะ กระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้ดีด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็มาลงตัวนี้ค่ะ ขั้นตอนนี้เขาบอกว่าให้เป็นขั้นตอนสุดท้ายนะคะของการลง มันจะเป็นออกแบบ tea tree oil เล็กน้อยนะคะ ก็คือหอมมากๆ ช่วยดูแลนะคะในเรื่องสิวดีท็อกผิวนะคะแล้วรอยสิวก็ดีนะคะ หรือว่าสิวที่กำลังขึ้นนะคะ ก็จะช่วยได้ อุ๊ยหนักเหมือนกันนะเอาออกแบบ มาถึงตัวสุดท้ายกันดีกว่านะคะ ตัวสุดท้ายของเราในวันนี้นะคะ ก็เป็น พี่เบิ้มของเรานะคะ ก็คือ La Mer นะคะ Crème de la Mer หลายคนจะบอก มันหนืดไปหรือเปล่าป้าค่ะ มันดูแบบไม่โอเคหรือเปล่า มันหนักหน้าไปหรือเปล่า สำหรับป้าขวัญแล้วรู้สึกว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ขนาดนั้นนะ ใช้แค่นิดเดียวก็พอใช้แค่ ความขนาดเนี่ยอะเท่าๆ applicator แค่เนี้ยเล็กๆ แบบว่าขนาดเท่าเม็ดไข่มุกเล็กๆอะค่ะ แค่ฝ่ามือนะก็ warm นะคะ warm ให้จากสีขาวๆเนี่ยมันใสๆทั่วหน้าแล้วก็ค่อยประคบที่หน้า มันไม่ได้มันขนาดนั้นนะทุกคน แต่ถ้าใครหน้ามันโอเค อาจจะรู้สึกว่ามันหน้ามันไป แต่ถ้าใครที่แบบเป็นคนหน้าแห้งผิวแห้งแบบป้าขวัญแล้วก็แบบ เนี่ยอยู่ห้องแอร์บ่อยๆอะไรเงี้ย อาจจะต้อง ใช้ตัวนี้ช่วยนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก่อนจะลงอะไรก็แล้วแต่คุณคะ แนะนำนะคะตัวนี้นะคะ มันจะช่วยทำให้ skincare ที่ลงหลังจากน้ำตกทุกอย่างมันซึมเข้าสู่ผิวได้ง่ายมากยิ่งขึ้น มันเป็นการนำพานะคะ skincare ต่างๆเข้าสู่ผิวนั่นเองค่ะ อึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะพร้อมแล้วนะคะ ใช่ไหมคะ ใช่ไหมคะ พร้อมหรือยังคะ พร้อมแล้วนะคะกับการไปทาน breakfast ของเรานะคะ แต่ว่าน้องเบย์อ่ะต้องเอาไว้ที่นี่ก่อนน้องเบย์ไปไม่ได้นะคะดึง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 โอเคโอเคโอเค